สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ครับมื้อนี้ครัวน้อยจะมาลองเทศปลาบ่น่ะตู้เบิ่งครับพี่น้อง บ่ได้มาโดนหรอกพี่น้อง จะมาเทศปลาอี เด็กปลาหน่อยปลาเห็ดโคนแล้วครับผมตอนนี้ผมอยู่หน้าประตูครับพี่น้อง หน้าประตู เดี๋ยวผมจะตีขึ้นโคกกันครับเจ้าตรงนี้จะมีโคกครับทางต้นไม้เนี่ยหน้าประตูตรงนี้ ฝั่งหัวมันจะมีโคกครับโคกคือว่าโคกเป็นเนินนะครับน้ำตื้นครับ มื้อนี้มื้อนี้น้ำไหลเดี๋ยวผมจะตีขึ้นโคกมันครับว่าจะมีปลาอย่างกินบ่ ไปครับ เมื่อกี้ผมลองตีแล้วได้สองตัวละเห็ดโคนได้สองตัว เนี่ยกุ้งพี่น้อง กุ้งเหมือนเดิม ครับเนาะ เบ็ดสองตัวครับ ไป ผมตีบนครับพี่น้อง จะคือว่ามัน นี่ไง ฝูงปลาแป้นฝูงปลาเนี่ยตาโตเนี่ยเต็มเลย โอ้เยอะอยู่ฝูงเนี่ย เยอะอยู่เนี่ย เพียบเลย ฝูงปลาแป้นพี่น้องเต็มเลยหันท้ายคือจะไม่เห็นดอกอยู่ในน้ำปลาตาโตแล้วครับ ตัวประมาณสามนิ้วแหละ ฝูงบางไงเลย อืม ฝูงไงครับพี่น้องเนี่ย เขาก็กินเบ็ดให้ ว่าท่านนี่กินเบ็ดกับป่า ฮะ ปลาแป้นเหรอ โอ้โห เยอะจริงๆ เนี่ย โอ้โห ยังไม่ถึงเวลามันกิน นี่ไง เอาลุ้นกันว่าปลาอะไร ครับ ลุ้นกันว่าปลาอะไร โอ้ตอด มาสองเลยครับ แพ็คคู่แพ็คคู่ทอดครับทอด อืมเห็ดโคนนะมั้งเนี่ย เห็ดโคนเห็ดโคน เห็ดโคนจริงๆด้วยฮ่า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  นี่นะพี่น้องตัวที่สามครับผม ไปครับตัวที่สามครับ มาอีกแล้วครับ เห็ดโคนครับผม ปลา ปลาเข็ม มันไปกัดเองวิ่งจึ๊กจึ๊กจึ๊ก เออนี่มันเข้ามาเยอะจริง ปลาปลากระเป๋าพี่น้องเลย ปลากระเป๋าครับผม ได้สองตัวแล้วตัวหนึ่งถิ่มไปแล้ว โอ้โห เวียบละ มันฟ้องขึ้นฟ้องขึ้นพี่น้อง
แล้วอย่างนี้ของมันก็มีพิษใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน อืมมันพอง โคนมั้ง
โคนมาตรง
มาตรงๆเห็ดโคนแน่ เห็ดโคนจริงๆด้วยครับ
มาตรง
นี่ มาเลยครับเห็ดโคนครับพี่น้องผม บ่อมันใหญ่มันกว้างค่อนข้างจะหายากหน่อยนะครับ ผมต้องกินหน้าประตูนะพี่น้องเด้อ ตัวนิดเดียว ปลากับเบ็ดตัวเท่ากัน อุ้ย เห็ดโคนหลุดแล้ว เห็ดโคนแล้วพี่น้องหลุดเหรอ โอ้โหตัวนี้หนักโอ้ดึงแรงเลย เฮ้ย เห็ดโคน โอ้ยตอด ตอดครับพี่น้อง เนี่ยว่าเห็ดโคนดึงจะว่าบึดเลย เห็ดโคนสิ มางี้เห็ดโคน ของแท้ อุ๊บตรงนี้เอามาขึ้นโอ้โหตัวใหญ่เลยครับ นี่ จมมิด <laughs> มิดเลยพี่น้องเลย มีหนวดตัวเบ็ด อืม เห็ดโคนครับพี่น้อง ขึ้นยอดไม้เลยครับ <laughs> โอ้ยปวดเปียกันเจ็ดพันครับ ครับผมพี่น้องตอนนี้ก็ได้ได้เวลาเมื่อบ้านแล้วพี่น้อง พอดีพี่ตูก็มานั่งเล่นน้ำเนาะ นั่งตกน้ำกัน บอกกันคุยกันไปมวนๆเพื่อนๆพี่น้องเนาะ ก็มาสรุปยอดครับพี่น้อง มื้อนี้ก็คือว่า ได้เห็ดโคนนี่พี่น้องได้เห็ดโคนหลายตัวอยู่ บอกแล้วตัวเด้อพี่น้องเด้อ ก็กินช่วงช่วง ช่วงน้ำมันขึ้นก็บ่ได้มาตกนะเพราะว่าผม ช่วงน้ำขึ้นผมมาบ่ทันครับมาช่วงน้ำลงครับ ก็ยังกินอยู่ครับพี่น้อง แต่ก็กินเป็นบางมื้อเด้อพี่น้องเด้อกินเป็นบางมื้อเด้อครับปลาเห็ดโคนทางเที่ยก็บ่กินทางเที่ยก็กินครับ ไปครับผมสรุปยอดครับพี่ตัวยังสู้อยู่พี่น้อง ยังสู้อีกเหรอ มาเบิ่งพี่น้องผมได้ปลาได้หลายปานใดมื้อนี้ นี่นะครับพี่น้อง โอ้โทษนะครับ ก็มีเห็ดโคนนะครับก็มีปลาอีตอดปลาตาหวาน ครับผมก็ทายบ่ได้เต็มที่ดอกพี่น้องเพราะว่ามัน แดดมันร้อน กล้องมันตากแดดบ่ค่อยได้พี่น้องมันเปลืองแบตครับก็เลยได้ถ่ายแบบสั้นๆจังหน่อย ถ่ายอยู่หน้าประตูครับวันนี้ก็เลยย้ายมานั่งอยู่พี่นี่ นั่งอยู่ข้างนี่กันตีเฮาตีไปพี่ก็อยู่หน้าประตูครับพี่น้องมันตีอยู่หน้าประตูเลยนี่ หน้าหน้าถ่ายถ่ายน้ำนะครับมันกินอยู่พี่เรื่องนั้นเด้อ กินอยู่เห็นมองนี่มันจะเป็นเดือนนะพี่น้องเด้อเนี่ย มันจะเป็นเนื้ออยู่พี่ละเนี่ยบริเวณเนี่ยเป็นเนื้อหมดเลย มันกินอยู่มองนี่ครับมือเนี่ย ฮาละเมื่อกินอยู่ประตูน้ำครับ เป็นบางมือเด้อพี่น้องเด้อ ตามนี่แหละครับ อันนึงมามันก็บ่กินให้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง ได้อยู่นี่ประมาณ
สามสิบ
สามสิบสามสิบหางปะ กี่ตัว
สิบ สิบห้ายี่สิบกว่าตัว
อืมยี่สิบกว่าตัวเนี่ยแต่ว่า บางตัวกับตัวใหญ่เลยพี่น้องเนี่ยบางตัวใหญ่ครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นปลารุ่นใหม่ครับพี่น้อง เขามาใหม่ครับเนี่ย มันปลารุ่นใหม่ โอเคเนาะครับผมเดี๋ยวผมก็จะแปะเบอร์โทรให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องอยากมาก็โทรถามเด้อครับโทรถามหน้าตู้เบิงเด้อว่าจังไดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าห้ามปูเด้อพี่น้องปูปูห้ามเด็ดขาดเลยครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะมาตกปลายังก็ได้ครับ นู่น <laughs> เลี้ยวไหนทางไหน มิ
หน้าประตู
ง ปวด มิง
ปลาใหญ่ขึ้น
เออ เว้ยดูขื่นดูพี่น้อง นี่นะครับคือว่าปลาใหญ่มีนะครับกระพงใหญ่ไอ้สากใหญ่ครับกระพงหาโลขึ้นครับถึงสิบห้าโลครับพี่น้อง ถ้าเพื่อนๆจะมาก็ขอแนะนำนะครับกุ้งสด กุ้งสดได้เลยครับพี่น้องแต่ว่า ก็จะยากจังหน่อยมันสั่งกับลูกกระบอกน้ำครับ เพราะว่ามันเป็นปลาข้างเพราะว่าปลาเก่าอาจจะกินเบ็ดยากจังหน่อยครับพี่น้องแต่ว่าขึ้นมาตอนนึงคุ้มเลยครับ คุ้มอีหลีครับพี่น้อง การันตีเลยครับ อยู่ที่ดวงของแต่ละบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ ดวงและฝีมือด้วยพี่น้องเด้อ โอเคนะครับผม พอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ไปรอบๆนะพี่น้อง เดี๋ยวงามๆพี่น้อง